สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เราจะพาทุกท่านมาดูที่ดินนะฮะ ที่ดินติดถนนลาดยางนะฮะ อยู่ที่บ้านร่องหวายตำบลห้วยสักอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย พื้นที่ทั้งหมดอยู่ สี่ไร่หนึ่งงาน ยี่สิบหก ตารางวานะฮะ ด้านหน้ากว้างติดถนน อ่าสองเสาไฟฟ้าเลยนะลูกค้านะ ประมาณ เก้าสิบห้า เมตรนะฮะ ประมาณ เก้าสิบห้า เมตร ใกล้กับโรงเรียน พระกรุณาปราณีเป็นโรงเรียนสอนศาสนานะฮะลูกค้า ที่ดินแปลงนี้เป็นสวนนะฮะ เป็นที่สวนลำไยนะฮะ ลักษณะก็จะ ต่ำกว่าละต่ำกว่าถนนนะฮะ ต่ำกว่าถนนประมาณ ห้าถึงหกสิบ เซนนะฮะ ถ้าลูกค้าถมประมาณ หนึ่ง เมตรนี่ถือว่าสูงกว่าถนนเลยทีเดียวนะฮะ อยู่ใจกลางชุมชนมีไฟฟ้าน้ำประปา มี ไฟทางนะฮะ กล้องวงจรปิดของหมู่บ้านนะฮะ ห่างจากถนน สี่ศูนย์หนึ่งหก นะฮะ เพียงแค่ สี่ร้อย เมตรเองนะฮะ ไปถนน อาร์ สาม เอ ไม่ไกลนะลูกค้าประมาณ หนึ่ง กิโลนะฮะสะพานข้าม ไปทางสะพานข้ามหนองหลวงนะฮะ ที่ดินแปลงนี้อยู่ห่างจากเซ็นทรัลเชียงราย สิบสามจุดห้า กิโลเมตรนะฮะ ด้านหน้ากว้างมากเลยนะฮะ กว้างมาก กว้างติดถนน กว้างมากเลยทีเดียว แปลงนี้นะฮะเหมาะสำหรับทำแบ่งขายนะลูกค้านะ ทำแบ่งขายมีข้อเสียเหมือนกันนะฮะ ด้านหลังนะฮะ ด้านหลังลักษณะก็จะเป็น ดูเหมือนจะเป็นสระน้ำนะฮะ ดูเหมือนจะเป็นสระน้ำอยู่ในพื้นที่ด้วยนะฮะ ต้องถมนะฮะ แปลงนี้ต้องถม เหมือนกับเป็นสระร้างนะลูกค้านะ เป็นสระร้างนะฮะ ในพื้นที่ นี่ฮะวัชพืชขึ้นเต็มหมดเลยนะฮะ ด้านหลังพื้นที่เป็นสระน้ำนะฮะ อ่าไม่น่าจะลึกนะลูกค้านะ ดูมันตื้นเขินไปหมดเลยนะฮะ อ่าประมาณนะฮะ รัศมีความกว้างก็ประมาณ สี่สิบ เมตรคูณ สามสิบ เมตรเลยทีเดียวนะฮะ ขนาดของสระน้ำนะฮะ ประมาณสามงานกว่าเลยแหละลูกค้า ประมาณสามงานกว่าเลยนะฮะ ด้านหลังเป็นสระน้ำ ด้านหน้าเป็นพื้นที่สวนนะฮะ ลักษณะต่ำกว่าถนน สักหนึ่งเมตรนะลูกค้านะ ถมสักหนึ่งเมตรนี่สวยเลยนะฮะแปลงนี้ ข้อดีก็คืออยู่ในชุมชนนะฮะ ติดถนนลาดยาง ใกล้เมืองเชียงรายนะฮะ ใกล้เมืองเชียงราย ไฟฟ้าน้ำประปานะฮะเข้าถึงที่ดินแปลงนี้นะฮะ ด้านหน้าแปลงนะฮะด้านหน้าแปลงจะหันหน้าไปทางทิศใต้นะฮะ ห่างจากเทศบาลห้วยสักเพียงแค่ หนึ่งจุดเก้า กิโลเมตรนะฮะตลาดบ้านโป่งหึงนะฮะ หนึ่งจุดเจ็ด กิโลนะฮะห่างจากถนนเชียงรายเทิงนะฮะเข้ามา หนึ่งจุดเจ็ด กิโลเมตรนะฮะถนนดีมากเลยนะฮะ ถนนลาดยางเพิ่งทำใหม่ๆเลยนะฮะ ถนนลาดยางเพิ่งทำใหม่เลย นะฮะ สนามบิน ยี่สิบสอง กิโลเมตรนะฮะ โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์นะฮะ สิบสี่จุดห้า กิโลเมตรนะฮะ มีเพื่อนบ้านทุกทิศทางเลยนะฮะมีเพื่อนบ้านทุกทิศทางเลย เป็นที่สวนนะฮะเป็นที่สวนและบ่อปลา ลูกค้าท่านไหนนะฮะสนใจที่ดินแปลงนี้ก็สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมมาได้ที่ ศูนย์ เก้า สาม สอง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง หก เจ็ด หรือว่าทักไลน์วสันต์ ดอท ไทยแลนด์ สำหรับคลิปนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนโปรดติดตามต่อคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ